ท่านแน่งงแล้วสิ ผมมาทำอะไร ไม่ดีรอนะครับ ไปดูเลย Let's go. สวัสดีท่านผู้ชมนะทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Move People เฮ้ยเจ้าหนู วันนี้เราอยู่กันในเกม Move People นะครับเป็นเกมที่เกรียนมากๆเลยงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ Let's go.
วัดแทงวัดแทง
Make her smile.
ผู้ยับให้
ตอนนี้เสียงมันฝนตกนะครับ แล้วก็น้องมันก็หัวร้อนด้วย เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับด่านแรกนะฮะ
มาดู
เฮ้ย ด่านที่สอง Massage her back ก็คือนวดหลังให้มันนะครับ มันนวดเลย เยี่ยมจริงๆ โอเคครับผ่านไปแล้ว Roll her neck เฮ้ย
มันแน่ ไม่กู
<laughs> Roll her neck ก็คือนวดหัวโอ๊ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย คอหักตายไหมล่ะ โอเคครับผม นี่ฮะ โอเค ต่อไปเลยนะคะ เราจะเล่นกัน10ด่านนะครับ เป็นการรีวิวเกมนะฮะ Make her surprise ทำหน้าเซอร์ไพรส์คนเดียว <laughs> คนที่อะไร
โอ้เสื้อเฟิร์สหมดเลยสัตว์
นี่ฮะ ทำตาถลุนโอ้ยเหี้ยมาก
ได้ดู
อาปากมันด้วย โอ้โห อยากกับโมโม่เหี้ย เหมือนกับโมโม่เลย เดี๋ยวนะ ด่านต่อไป Oh my god, I can see ฉันมองไม่เห็นเลย เราก็ต้องใส่แว่นให้มันนะครับ โอเค โอเค อันนี้ยังเหมือนปกติเป็นคนอยู่นะครับ โอเค ด่านต่อไปกันเลย Make her smile 5 ลบ 3
5 ลบ 2 ล้างให้หมดล้างให้หมด
ให้ ไอ้รอบ <laughs> หยิบชอล์กมานะครับ5 ลบ 3เท่ากับ2 2คุณล้างแม่งเลยเฮียโอเคยังผ่านอยู่นะ ไม่รู้ว่าผ่านได้ไง โอเคด่านต่อไปนะฮะ เป็นด่านที่6แล้วนะฮะ Make her sleep ก็คือให้ นางนอนหลับนะครับ ก็ง่ายๆ ปิดตาเหมือนคนปกตินะครับ ไม่มีอะไรแปลกไปนะฮะ ต่อไป move her on the side ก็คือ ถ้านอนแปลกๆจังวะ อะไรวะเนี่ย โอเคฮะ ต่อไปนะฮะ
ที่หัวลงไป
ด่านต่อไปนะฮะ Make her do a backflip ก็คือตีลังกานะครับดูนะฮะ
เอาเออเนี่ย
แบบนี้ โอ้ไปแล้วฮะ
เจ๊ เอามาหน่อยเอามาหน่อยคุณครู
เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคอะขอลาไปก่อนนะ มันเป็นเหี้ยอะไรแล้วก็ไม่รู้นะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ Goodbye. Let's go.